ผมนี่หน้าหยอด ข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับผม โอ้ห่างโพดแล้วเด้เลี้ยวเขาล่องอีก เอาเขาไปอีก เดี๋ยวจะไปได้สีซ้ำอีกเด้เดี๋ยวเขาไปใกล้ๆกันอีก มีผู้ช่วยครับผู้ละรอบสองรอบ
ทีมงาน
ดีก็ห้องอีไปตกกาดำครับคิดว่าจักสีน้ำมาย่ำใดเนาะ
แมนแมนแมน
ได้ไปเลย
ไปเลยไปเลยพอดีเกิดละ
จักสิว่าน้ำมาย่ำใดจักสิคนใดสีดำให้ก็เช็ดไปได้ครับที่นี่ สรรหาไป เอาเขาไปนั่นละเขาหลาย7 โลครับ มองนี่ อะไรไปไม่หันละ เปลี่ยนกันพวกรอบสองรอบครับ ขณะนั้นก่อนมันลากกันยกมันขึ้น ปกติต้องถอดอันนี้ออกมันยังสิบ่ขูดไหม ย่างมาที่นี่ เลี้ยวมาทางนี้มาที่นี่ เปลี่ยนกันเพื่อรอบสองรอบบางหันส่งฝนตก ปฏิแดดออกขึ้นแล้ว เอาห่างออกมาอย่างน้อยมันซ้ำกันแล้วต้นนั้น ไม่เก่าแล้วต้นนั้น
ไม่นี่เนาะ
ไปห่างอีกหน่อย เดี๋ยวออกอีกหน่อย
จะมีเข้าปะ
ครับไปเท่นี่ ทำหน้าเขายอดครับ ลากง่ายวะ ง่ายอยู่ แต่ว่าแห้งเด็กหน่อยครับก็ได้ซ้ำนี่ละ
เอาตัวนี้
มาบักลาไทยให้พ่อมาที่นี่เอา นี่เอา ไป เอานี่ถือ ถือมันยางไปถอยไปเดี๋ยว เห็นไหม
เห็น
ให้บักลามาเลยมัน สั่งข้องเก่าตัวนี้นะ
พ่อโชคกลับแล้วติ
ว้า ต้นไม้
ได้3-4ข้องเลยนะครับ
ได้ปะ
ได้
ไป
มองบดดินบ่บดว่ะ
ครับ
ติดดิน
สวัสดีครับผมมื้อนี้ มาอัปเดตหน้าหยอดครับผม ได้ หยอดวันวิสาขบูชา26ครับมื้อนี้ กะวันที่5 มิถุนาครับผม26 5 31 50 มือครับผมหน้าหยอด10 มือ นี่ครับผมเขาก็ได้ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ตอนนี้ อันนี้หยอดแบบตัดครับเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู หยอดแบบตัดคือ รอบแรกแล่นไปตรงนะครับตรงตามแนว บัดที่นี่เขามันเหลือครับพื้นที่นี่ประมาณบ่ถึงไร่ครับผมประมาณ2เกือบ3งานนี่แหละครับ แปลงนี้มันจะประมาณ1ไร่3งานครับกระถมโน่น งานหนึ่งแล้วก็ปลูกป่าชกสะเป็นโคกหนองหน้าหน่อยครับผม ก็เฮ็ด แปลงเกษตร ผสมผสานครับผมปลูกป่า ตอนนี้เขา ที่หยอดไว้ครับผมสิมาให้ พี่น้องเมืองฝนกับว่าท่านได้ตกมาครับอาศัยความชุ่มชื้นตอนก่อนจะมาหยอดนี่ฝนมันก็ได้ตกมาบ้างมันก็ชุ่มชื้นครับ นี่ครับผม แปลงหนึ่งเขาไร่เบอร์รี่นี่จะเป็นการ หยอดแล้วฝนตกมาท่วม สูบน้ำออกมันก็เกิดบ่ค่อยดีครับแต่ว่าแปลงนี้แรงๆครับผม บ่คิดว่าแรงมันสิขนาดนี้ครับผม หยอดหนึ่งเขี้ยวครับนี่ถ้าหนึ่งเขี้ยว จะประมาณนี้ครับความห่างกับประมาณนี้ มันตัดไปตัดมา ถ้าเป็นหนึ่งร่อง หนึ่งร่องไล่ขวางนี่ครับก็จะประมาณนี้10 เส้น แต่ถ้าครับเป็นหยอดบ่ตัดนี่ก็สิประมาณ20 เส้นครับ นี่ครับ ความห่างนี่ครับสิประมาณนี้ ซ้ำเขาดำนี่แหละครับ ตอนนี้เป็นการหยอดตัดเขาปลูกมันเหลือครับอันนี้บ่มีหญ้าเลยเพราะว่า หน้าแปลงนี่มันเป็นดินแข็งค่อนข้างแข็งเราตอนไถนี่ หญ้าก็ขึ้นบ่ได้เลย หญ้าก็ตายแดดไปอย่างดีเลยครับขาแดดไปอย่างดี คันฝนตกมากก็สิได้เป้งน้ำเอาครับน้ำมันก็สิไหลมากก็สิเป้งเอา มามึง ระวังนี่ครับนี่ความห่างของจริงครับนี่ ฝ่ามือหนึ่งครับผมตามเขี้ยวที่หยอด หนึ่งเงานี่มันสิลงจากต้นครับกับมึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11ประมาณ10กว่าครับมันก็สิลงบ้าง10บ้างบ่ถึงบ้างอันนี้ก็ประมาณ5ครับ6อันนี้ก็ขึ้นได้5 6ต้น อันนี้ประมาณ5มูนี้กำลังขึ้นครับก็มี10 5ถึง10ครับ โดยเฉลี่ย คร่าวๆครับผม นี่ครับก็ขึ้นแล้วครับผม ฟังบ่ได้หยอดตัดนี่ก็จะห่างเนี่ย อันนี้มีห้อยแนวขวางๆนี่คือการหยอดตัดแต่ว่าหยอดจริงๆสิเป็นหยอดแนวตรงแบบนี้ครับนี่ ย่างได้ครับบ่เหยียบเข่าเลยหน้าหยอดนี่ย่างไปเลย ปีแรก อาจจะบ่ได้งามหนาตาเหมือนเขา ว่านนะครับแต่ว่า เกิดในเกณฑ์พึงพอใจครับ80 ถึง 90% ครับ อันนี้ก็สิมีทั่วผ้าครับนี่เวลาปล่อยน้ำลง มันก็จะตายเองนี่อันนี้ก็ขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8นี่ตอนนี้ก้อนนี้ก็8ครับ โดยภาพรวมๆนะครับมึง กะ ผมก็คิดว่ามันสิบ่เกิดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าฝนบ่ตกเลยแรงดิน นี่ดินนี่จกบ่เข้าเลยนะครับนี่ ดินนี่ต้องเอาบักจกต้องเอา เสียมเนี่ยมัดกุนนี่ครับนี่ดินนี่แข็งเข่านี่สุดยอดทนครับนี่ เป็นพืชที่อัศจรรย์เลี้ยงชีวิต ชาวโลกได้ เป็นพืชที่ ทนทานมาก นี่ แปลงนี่ก็มีหยอดตัดกับหยอดเฉียง สำหรับฟันปลา ชาวนามือใหม่ครับผม ระยะนี้ก็สิบ่ได้หยอดตัดระยะนี้ก็สิเป็นการหยอดตรงไปเลย นี่ครับนี่ ความห่างของกิ่งนี่ฝ่ามือหนึ่ง ฝ่ามือหนึ่งเขาก็เกิดเป็นเหมือนเขาหน้าดำแล้วครับตอนนี้เขาเกิดถือว่าเกิดดีครับแข็งๆขนาดนี้ ข้างล่างมันอาจจะเป็นดินที่ชุ่มชื้นเพราะว่ามันได้น้ำมาโดนแล้ว ก็ ขึ้นอีกเล็กน้อยฝนตกมากก็สิปล่อยน้ำลงเลยครับนี่ ปล่อยน้ำลงได้ตลอดครับ เป็นความรู้ครับ สำหรับผู้ที่คิดจะหยอด เป็นการทดลอง เอาประสบการณ์มาบอกพี่บอกน้องครับผม ฟังนี่ก็สิมีต้นยูคาครับต้นยูคาหลาย ต้นยูคาหลายๆก็เกิดครับแต่ว่ามันก็รอ ต้องรอฝนอย่างเดียวครับตอนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ใส่ได้ครับ มาแตาใสครับยาย